วันนี้กินข้าวขาหมู กินข้าวกับขาหมูทำขาหมูอีกแล้วค่ะ คากิค่ะ มันก็จะเอือนๆหน่อย
ไม่เอื้อนหรอก
ที่ห่างจากคนอื่น ข้อ
บ่เปื่อย
อืม ใช่แล้ว ฉันทำให้ไม่เปื่อยเยอะ เพราะว่าไม่ได้เติมถ่าน กลัวมันจะดึก เราทำให้เปื่อยพอกินได้พอ ตำแตงค่ะ ตาแสบบ่พี่น้อง
โอ้ยเป็นกองเลยลูก
อุ้ยน่ากิน
เดี๋ยวผมมากิน
คากิค่ะ
ถ้าผมไม่กินยายผมก็ตีนะ
ไม่ค่อยเปื่อย
ติดคอแล้วลูกนะ
โอ้ยเจ็บเจ็บแต่ไม่เลยส้มตำ
เจ็บหลาย หืม วานนี้ อันเนี้ยกินได้
กินไม่ได้แล้ว
มันบ่แข็ง บ่แข็งเด้
มันเหนียว
อืม
ไม่ได้หวงนะกากหมูเอามากินได้ กากหมูกรอบ มันก็จะแข็งนิดนึง
กินพริกให้ดูหน่อยดิ
อย่าท้านะ
เออ เก่งขึ้นมาเลยทันใด เก่งขึ้นมาในทันใด เออ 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 กินกระเทียมบ้างสิ
อย่าท้านะ
นั่น นั่น
กระเทียมนะหืนหืนกระเทียมเนี่ยกูกินไว้ไหนอะ
อร่อยอร่อยนะคะ ขาหมู ทำเองอร่อยเอง แต่ป้าเล็บม่วงเขาไม่กิน เขาไม่ชอบ เขาก็เลยกินตำแตงกับ นมเซนค่ะพี่น้อง นมเซนค่ะ
ตักหังบ่ค่อยติดบ่ค่อยคือบ่ตักบ่ค่อยอยู่บ่ใจหังเลยมันกันตาไปเห็นหง
เอาขาหมูให้กินหน่อยสิ
กระดูกไม่เปื่อย
นี่ไงไม่ได้กินมานานแล้วเลยพี่
อืม อืม
ผมได้ชุ่มชื่น
แกงส้ม แต่ไม่เอ๋มันแกงส้ม
แซ่บอหลีเด้พี่น้อง
อืม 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 ตาลูกล่างอ่ะ ตุ่มก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อันนั้นขนมจีนเก่าเหรอ โหเหลือเยอะขนาดนั้นเชียว
ก็กูไม่ได้กินอีกหมาไงมากินเปลือเดี๋ยวหมานะ ลูกกินเอง
ต้มน้ำปลาร้าซาว
เคยกินไหม คนอีสานนะ ต้มน้ำปลาแร้สาวแล้วก็เอาพริกป่น
ข้าวปุ้นค่ะ
เอาพริกป่นโรย
เห็นยี่ห้อมันจะบ่อน
อืม
ไม่ลองกินสักคำเลยเหรอขาหมู
อืมอะไรอ่ะขาวๆอ่ะ
ปลาร้า
ไม่ใช่เนี่ย เส้นๆอ่ะได้เลยใช่ไหม
ไหมข้าวโพด
อืม เจ็บ
หมักท่านค่ะ ขาหมูที่ป้าชอบ ถูกใจป้าเลย โอ้โห มันจะเกินไปนะ กินพริกไปหลายเม็ดแล้วเหมือนกันนะ
เอาใหญ่เลยเหรอ พอแล้วเก่งแล้ว
อืม
<laughs> แล้วจะแอบปวดท้องอยู่แล้วไม่พูดไม่จาอีกนะ
<laughs> อืม
เนี่ยมันกลืนสภาพ
อืม
อืม
ก็เอาไปเลยนะ
ไม่เห็นไปเห็น
กลายเป็นนุ่มนิ่มไปแล้วบ่ โอ้โห กินขาหมูหมดไปแล้วกินพริกตามไปอ่ะคิดดู แล้วก็ไปชงแป้งกินนะ <laughs>
อืม
กินต้นมันสิแมรี่
เผ็ด
กรอบกรอบ กรอบ
ไม่ไหวจะเคลียร์ยิ่งกินยิ่งใหญ่
ยิ่งกินยิ่งฟูขึ้นมาใช่ไหม
อร่อยเหรอ
กากหมูที่มันนั่นน่ะ กากหมูเมื่อวานนี้ที่ว่ามันมันเหนียวน่ะพอเอาไปอุ่นใส่อันนี้มันกลับคืนสภาพเดิมเป๊ะ
<laughs> อิ่มแล้ว อืม อิ่มหมูนะเนี่ย
เนี่ยข้าว
อย่ากินหนังนะ
ทำไมเหรอ
หนังไม่ต้องกิน กินแต่ขามันก็พอ หนังมันมันเยอะ ขามันมีคอลลาเจลนะ ที่เป็นเอ็นเอ็นอ่ะ
อืม
เธอเอาข้าวเย็นมาใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้าวเย็น
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
อืม
ฉันแบ่งคนละครึ่งไง ข้าวร้อนเอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาข้าวเย็นไว้อีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเขาหุงข้าวเล็กนิดหน่อย เล็กน้อย
ข้าวเย็นใช่ไหมก็ว่าเค็มอยู่
แต่ว่าฉันรู้นะว่าอันไหนข้าวเย็นข้าวร้อนน่ะ <laughs> เมื่อเช้าใส่บาตรค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าคนเลือกกิน
เลือกแล้วเว้ย เลือกแต่แนวแสบๆแล้วเว้ย
เลือกข้าวยากแล้วก็เลือกข้าวจนนะ
มาจนดอกไม่แต่สิรวยขึ้นหนา เอาละค่ะ
กินไข่โชคดี
ป้าอิ่มแล้วค่ะ ยังเหลือข้าวอีกคำหนึ่ง แค่นี้ก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
แม่น่ะดีใจ
ใครอะ